ต้อนรับเข้าสู่รายการ
ไปไหน
เล่า วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ ZeroLatency เดี๋ยวดูนะว่าเราอ่ะจะชนะก็เถอะ
ไม่มีคำว่าแพ้
ผู้หญิงเขาไม่ไหวแน่นอน
ไหวเพราะว่า
เราชนะชัวร์
อ่าก็เป็นไปได้นะครับ
โอ้ยนี่ก็ยิงกูจัง
เย้
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
ไปไหน
เล่า วันนี้พบกับเราสองคนนะคะน้องไอค่ะ
เองค่ะ
น้องหมิว น้องหมิวไม่มาวันนี้
น้องหมิวไม่อยู่
ใช่เนื่องจากน้องหมิวติดภารกิจเนาะ วันนี้นะคะเราอยู่กันที่ ZeroLatency นะคะ ตั้งอยู่ที่โรงแรม Novotel กรุงเทพสยามสแควร์นี่เองนะคะ
โอ้
เป็นที่แรกที่นำเกม VR เข้ามาเหมือนแบบจำลองสถานการณ์ให้เราเนี่ยเข้าไปเล่นเกมข้างในได้จริงๆเลยน่าสนใจไหมล่ะ แล้ววันนี้นะเราไม่ได้มาแค่สองคน เพราะว่าการเล่นเกม่เนี่ยเวลาเราเล่นกันสนุกๆใช่ปะเราต้องมีหลายๆคน
ใช ใช่ไม่งั้นมันจะเหงาเกินไป
ใช่ ใช่ เดี๋ยวเราไปเจอเพื่อนกันข้างในกันดีกว่า ตามมาเลย
รอนาน
รอนานอยากเล่นแล้ว
เริ่มกี่โมงนะ เริ่มกี่โมงนะ
อยากอยากเล่นแล้วใช่ไหมไปเข้าไปดูกันเลย
งั้นตามตามมาเลย
สวัสดีครับผม
ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยังไงไหนเล่าซิว่าวันนี้เนี่ยมันมีเกมอะไรบ้าง
มีอะไรให้เราเล่นบ้าง
ของเรานะครับผมเป็นเกม VR นะครับผมเกม VR ก็คือเหมือนเป็นเกมที่เป็นโลกเสมือนจริงอีกโลกหนึ่งเลยนะครับ
อืม
มันสามารถมองผ่านตาของเรานะครับผมแต่ของที่นี่เนี่ย ZeroLatency ของเราเนี่ยครับมีจุดเด่นอย่างหนึ่งคือ เราไม่ได้อยู่กับที่นะครับ VR ทั่วไปแบบว่าอยู่กับที่เล่นกับจอยสติ๊กใช่ไหมแล้วก็หันมองนู่นนี่นู่นนะครับแต่ของเราคือเอาตัวเข้าไปเล่นเลย
โอ้
มีห้องใหญ่
อืม
สองร้อย ตารางเมตรนะครับผมราคานะครับจะแบ่งเป็น
แพงนะเนี่ย
สอง รูปแบบนะครับ สิบห้า นาที ราคาปกติ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทครับ
โอ้
สามสิบ นาที ราคาปกติ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับผม
เฮ้ย
มีโปรโมชั่นนี่ค่ะนี่ไงโปรโม
ราคาโอเค
ใช่ครับผมตอนนี้เป็นโปรโมชั่นของ
ชั่น
เคที
โอ้ย
ซี
นะคะ
บัตร KTC เนี่ยถ้าแบบว่าจ่ายผ่านบัตรเครดิตนะครับ จะได้ลดสูงสุดเลย ท่านละ สองร้อย บาทนะครับผม
สองร้อ ย
ท่านละ
O
ท่านละ
อันนี้ก็ดี
G O M
อันนี้งั้นเราเล่นอย่างนี้เลยแพ็คใหญ่ สามสิบ นาทีจ้ะ
เออจะไปจะ
ได้ครับผม
โอเค
ไป
ไปเถอะเพื่อนๆเรารอกันอยู่แล้วอะ
อ่ะได้วันนี้เขารอกันอยู่นู้น
ไป ไปเลย
ไป
ไปจ้า
เดี๋ยวเราจะแบ่งเล่นเกมใช่ไหมครับเป็นกี่ทีม
โอเค ใช่วันนี้เราจะเล่นเกมแบ่งเป็นสองทีมเนาะ
สองทีม
ใช่
ได้
เราแฟร์มากเขาจะให้เป็นสี่กับสาม
ใช่
อ๋อ
ทีนี้เราจะรู้ว่าเรามีเกมอะไรบ้าง เดี๋ยวเราให้พี่ๆเขามาเล่าให้ฟังดีกว่าว่าเราเลือกอะไรกัน
อ่ามาแนะนำดีกว่าเออ
เรียนเชิญค่ะ
บ้าง
คือเกม Soul Rider นะครับ เกมนี้เลย คือเกมนี้นะครับเราจะแบ่งเป็น สอง ทีมนะครับ อ่า แล้วก็เอา สอง ทีมนี้มาสู้กันนะครับทำภารกิจนะครับผม
ค่ะ
แล้วดูว่าใครจะได้คะแนนสูงที่สุดนะครับผม ทีมนั้นก็ชนะไปเลยนะครับ ส่วนใหญ่ลูกค้านะครับเขาจะชอบเล่นเกมแนว
โอ้
Undead Arena นะครับ
ต่อสู้เหรอ
สู้กับซอมบี้นะครับผม
อ๋อ โอ้
น่ากลัวไหมคะ
อย่างนี้เลย น่ากลัวครับผม
น่ากลัว
แบบว่ากรี๊ดกันลั่นลั่นห้องนะฮะกรี๊ดกันลั่นห้องเลย
กลัวซอมบี้อ่ะ เอาเหรอ
แต่ว่าสนุกครับผม
มา
แนะนำเลย
แนะนำ
นะครับ โอเค ถ้าพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปลงทะเบียนกันเลยนะครับผม
โอเคค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ ทุกคนก็เก็บของในล็อกเกอร์เรียบร้อยแล้วเตรียม standby อยู่ด้านหลังนะคะ เดี๋ยวอย่างเงี้ยตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะเล่าให้ฟังว่าเรามาเล่นเนี่ยเราต้องทำตัวยังไง เราต้องเตรียมพร้อมยังไงบ้าง ไปดูกันเลย
อยากขึ้น
วิธีชนะในเกมนี้ครับมีอยู่ สอง วิธีด้วยกันนะครับ
ยังไงคะ
อย่างแรกคือตามหา soul core ครับผมอันนี้ก็เช่นกันครับเขาเรียกว่า Data Canister มันก็ซ่อนอยู่เช่นกันนะครับ
หน้าตาแบบนี้
เราต้องตามหาส่วนอีกวิธีหนึ่งชนะนะครับ เราต้องฆ่าฝ่ายตรงข้ามให้ได้มากกว่า
ฆ่าให้หมดไปเลยอย่างเงี้ย
ใช่
กระทืบได้ไหมคะ
คือไม่ได้ครับ
เอากระทืบไม่ได้อะ
ให้ยิงอย่างเดียวครับผม โอเคสำหรับปืนในเกมนี้จะมีปืนอยู่ สอง ชนิดด้วยกัน ชนิดแรกคือการยิงทีละนัด ชนิดที่สองหนึ่งครั้งและยิง
อันไหนแรงกว่าคะ
ปั๊มยิงครับจะแรงกว่า หลังจากนั้น safety เรามี safety ด้วยนะครับ คือ หนึ่ง ห้ามวิ่งห้ามกระโดดนะครับ เราต้องแบ่งทีมนะครับว่ามีทีมสีฟ้ากับทีมสีส้มนะครับ
มาทีมสีฟ้าค่ะทีมทีมสีฟ้าอยู่มาค่ะ
โดนยิงแน่
โดนแน่ เดี๋ยวดูนะว่าเราอ่ะจะชนะ
ว่าแพ้
ฉันจะยิงเธอ
ปัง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 
ไม่มีคำว่าแพ้
โอเค
แล้วกระเป๋าอย่างเงี้ยครับผมมันหนักกี่กิโลอะครับ
มันหนักอยู่ที่ประมาณ สี่จุดห้า กิโล
ผู้หญิงเขาไม่ไหวแน่นอน
ไหว
เราชนะชัวร์
ก็เป็นไปได้นะครับพายพายสองข้างนะครับ ดึงสายกระเป๋าให้กระชับนะครับสองด้านเลย โอเคแน่นไปไหมครับ
ไม่แน่นครับ
ไม่แน่นคือต้องการแน่นกว่านี้
ไม่แน่นไปครับ
คือได้
แค่นี้ครับเป็นการจบคนหนึ่งครับผม
Round one.
ทีมสีน้ำเงินยิง player เจ็ดตายนะครับผมใครตายกลับบ้านไป
ชนะแน่เลยฉันว่านะ
player สามโดนดักยิงตายนะครับผมกลับบ้านไป
กลับบ้านบ้านอยู่ไหนอ่ะ
สำหรับสกอร์ของด่านแรกนะ ตอนนี้สีน้ำเงินนำไปหนึ่งต่อศูนย์นะครับผมนำไปสีส้มจะทำอย่างไร เขาอยู่กลางลงตีนนะฮะ ว่าเกมด่านแรกได้จบลงแล้วครับผมด้วยคะแนนหนึ่งต่อศูนย์นะครับ สีน้ำเงินเป็นฝ่ายชนะ
มันชนะได้ยังไงวะ
เพราะว่าสีน้ำเงินทำ objective นะครับ สีน้ำเงินทำ soul core ไปได้ เราจะนับคะแนนจาก soul core เป็นอันดับแรกนะครับ โอเค ตอนนี้สีส้ม
Round two
ตื้นได้แล้วหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ สีส้ม โอ้ยทีมสีส้มได้คะแนนสามต่อสองแล้วครับ
แต่เมื่อกี้แล้วอะ
ไอ้ตาสีน้ำเงินได้สี่ต่อสามนะครับสีน้ำเงินทำแต้มได้นะครับผม สีส้มจะตีตื้นได้ไหมภายในสี่วินาทีสาม สอง หนึ่ง ศูนย์ครับผม จะบอกว่า ด่านที่สองนะครับทีมสีน้ำเงินได้คะแนนสี่ต่อสามนะครับ
นี่คือไม่รู้นะว่าคุณยิง
ด่านสุดท้ายเราจะต้องขึ้นคล้ายๆกับกระเช้านะครับ
Round three.
player หกอยู่บน tower นะฮะมีจุด sniper ด้วยนะฮะ
กูดูหลังให้กูดูหลังให้
ระวังระวังด้านหลังด้านหลัง
คุมหลังนี่คุมหลังพี่
เออตาย
ได้สองต่อศูนย์นะครับสงสัยด่านนี้สีน้ำเงินจะไม่สามารถตีตื้นได้นะครับ
จะตีตื้นได้ไงยิงจังเลยเนี่ย โอ้ยนี่ก็ยิงจังเลย
ยิงทุกวันเลยเดี๋ยวคุมหลังให้
player หนึ่งได้ kill player เจ็ดนะครับผม
ใครวะ
player ที่ชนะคือสีส้มนะครับผม โอเคดีมากครับทุกคนอ่าไม่ต้องอายนะครับเราจะบอกคะแนนนะครับโดยรวมก่อนนะครับ สีส้มได้หนึ่งคะแนนส่วนสีน้ำเงินได้สองคะแนนครับผมโอเคเป็นแบบว่าสีน้ำเงินชนะไป แต่ว่าแบบแยกๆคือแล้วคนที่ได้ best kill ที่สุดในเกมนี้นะครับคือ player หกนะครับ
ใครคะ
ด้วยเลย player ที่ตายได้เยอะสุดคือ player สองนะครับ
ยายเหรอ
เดียวเลย
ยายยายยายเป็นยังไงบ้างคะทุกคนวันนี้สนุกไหม
สนุกมาก
สนุกใช่ไหมและเราเนี่ยก็อยากให้เพื่อนๆมาสนุกแบบเดียวกับพวกเรานะอย่าลืมมากันที่ ZeroLatency และที่สำคัญนะคะอย่าลืมพกบัตรเครดิต KTC มาด้วยนะ
มีโปรดีๆเพียบเลย
ใช่และที่สำคัญเนี่ย ZeroLatency เขาแอบกระซิบมาว่าตอนนี้เนี่ยมีเกมมาใหม่ล่าสุดเลยนะชื่อว่า Undead Arena นะคะอยากให้ทุกๆคนเนี่ยมาลองกันแล้ววันนี้นะคะพวกเราจากรายการไปไหนเล่าก็ขอลาไปก่อนนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าติดตามพวกเราด้วยนะว่าพวกเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนอีกอย่าลืมกดไลค์
กดแชร์กด
subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะ